วันนี้นะคะครูก็มีบทประพันธ์หนึ่งนะคะ มาท่องให้นักเรียนฟัง ถ้าใครท่องได้ก็ช่วยท่องด้วยนะคะ เป็นหนึ่งบทนะคะ คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคีค่ะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าบทประพันธ์ที่พูดมาเกี่ยวข้องอะไรกับการอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ คือบทประพันธ์นะคะพูดเกี่ยวกับความสามัคคีนะคะ ความสามัคคีเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ นักเรียนเคยคิดไหมคะว่าทำไมเราต้องอยู่ร่วมกันในสังคม หรือการอยู่ร่วมกันในสังคม หมายถึงอะไรค่ะ หลายๆ คนก็คงมีคำตอบอยู่ในใจใช่ไหมคะ วันนี้นะคะการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ หมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างการทำงานระหว่างบุคคลนะคะ เพื่อที่จะให้ทำงานสำเร็จลุล่วงค่ะ และทำให้ ลดความขัดแย้งในสังคมค่ะ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างคลิปของสังคมคุณครูนะคะ
ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา เป็นที่ปรึกษา ตอบในทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้
จากคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็เห็นได้ว่า คุณครูนะคะไม่ได้มีแค่หน้าที่สอนอย่างเดียว แต่คุณครูก็ยังมีการทำงานร่วมกัน ภายในหมวดนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นครูหมวดวิทย์นะคะ ซึ่งเวลาที่เขามีเวลาว่างนะคะ เขาก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการที่จะสอนเด็กนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็น นักเรียน หมู่เรียน 6 67/19 นะคะ ที่เป็นว่าที่ครูชีวะในอนาคตนะคะ พวกเราที่มาอยู่รวมกันได้ก็เพราะว่าเกิดความพวกเรามีความสามัคคีกัน เพราะพวกเรามีความสามัคคี ก็ทำให้พวกเราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ พวกเราสามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ และในอนาคตนะและในอีก1 เดือนข้างหน้านะคะ เพื่อนๆก็จะต้องนักเรียนก็จะต้องออกไปสังเกตการสอนนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ หลายคนก็พร้อม หลายคนก็ไม่พร้อม ถ้าไม่พร้อมทุกคนก็ต้องพร้อมนะคะ เพราะว่า เดี๋ยววันที่นักเรียนนะคะ ได้ออกไปสังเกตการสอน นักเรียนก็ไม่ได้เจอแค่กลุ่มคนที่เป็นหมู่ชีวะ หรือว่าเพื่อนๆ แต่นักเรียนยังต้องไปเจอกับคุณครูและก็บุคลากรภายในโรงเรียนด้วยค่ะ ดังนั้นพวกเราก็ต้องมีการทักทายสวัสดี แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณครูต่างหมวด เพื่อที่จะได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เวลาเรามีอะไรเดือดร้อนเขาก็จะได้ช่วยเหลือค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมีคลิปวิดีโอ ยกตัวอย่างครูหลาย ๆ หมวดนะคะ เขาก็อยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าเขาเกิดความสามัคคีกันค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักกันเสมอไป แต่ว่าเราอยู่ต่างหมวดกันเราก็สามารถมีความสามัคคีและรู้จักกันได้ค่ะ และนี่คือผลเสียจากการที่พวกเรานะคะ ไม่มีความสามัคคีกัน ไม่สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ค่ะ ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสังคม ความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติ แล้วก็การใช้อาวุธโดยที่เราไม่ได้กระทันคิดว่าบุคคลคนนั้นคือใคร หรือว่าเขาเคยช่วยเหลือเรามาก่อนหรือเปล่า ก็จะทำให้เกิดผลเสียนะคะ อย่างเช่น ที่มีข่าวว่า
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุจราจรสน.
นักเรียนสองสถาบันนะคะ ตีกันที่ BTS สยามค่ะ
ปทุมวัน รับแจ้งมีเหตุนักเรียนเด็กช่างตีกัน ด้านบนสถานีรถไฟฟ้า BTS สยาม เจ้าหน้าที่สายสน.ปทุมวันพร้อมอาสากู้ภัยร่วมกตัญญูเข้าตรวจที่เกิดเหตุ พบผู้บาดเจ็บหนึ่งราย ซึ่งเป็นนักเรียนช่างกลแห่งหนึ่งย่านปทุมวัน ถูกของมีคมแทงบริเวณช่องท้องด้านซ้าย อาสากู้ภัยร่วมกตัญญูจึงเร่งให้การช่วยเหลือ และเร่งนำส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด พบนักเรียนช่างสองสถาบันที่เคยมีปัญหากันขึ้นมาเจอกันด้านบน BTS สยามเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งขณะนั้นทำให้ผู้โดยสารจำนวนมากหนีแตกกระเจิง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.ปทุมวัน พร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าระงับเหตุ และสามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ หลังจากนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
และนี่คือข้อเสียนะคะของการที่เขาไม่สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ เวลาที่เขาเจอหน้ากันเขาก็หาเรื่องกันแล้วค่ะครูก็ อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะตระหนักถึงความดีของตนเอง เราไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้ และเราก็ไม่สามารถอยู่คนเดียวในสังคมได้ ดังนั้นนะคะครูอยากฝากไว้ว่า ถ้านักเรียนได้ออกไปทำงาน หรือว่าได้ออกไปสังเกตการสอนนะคะ อยากให้นักเรียนนึกถึงว่าการที่เราเดินคนเดียวนะคะ เราอาจจะไปได้ไว แต่ถ้าเราอยากเดินให้ไกลนะคะ เราต้องไปกันเป็นทีมค่ะ